จุดแข็งแปรงฟันทุกวันและแปรงวันละหลายครั้ง จุดอ่อนใช้ยาสีฟันที่ไม่มีฟลูออไรด์วันนี้นะครับกลับไปดูยาสีฟันที่คุณใช้ทุกๆวันนี้นะครับว่ามีโซเดียมฟลูออไรด์อยู่บ้างหรือเปล่า และถ้ามีเนี่ยมีถึงค่ามาตรฐานกำหนดหรือเปล่า เพราะมันมีส่วนสำคัญนะครับที่จะช่วยให้ฟันคุณเนี่ยไม่ผุในอนาคตได้ และคุณจะรู้ว่าโซเดียมฟลูออไรด์เนี่ยสำคัญกับฟันคุณเพียงใดไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระรีวิว เป็นประเด็นอย่างมากเลยนะครับตอนนี้สำหรับคนที่ใช้ยาสีฟันนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่ายาสีฟันที่ฉันใช้อยู่เนี่ยโอ้ใช้แล้วแบบสดชื่นฟันขาวสะอาดมีความรู้สึกดีกับยาสีฟันนี้มากเลยนะครับแต่อาจจะลืมไปว่ายาสีฟันที่คุณใช้เนี่ยอาจจะไม่มีโซเดียมฟลูออไรด์ก็ได้หรือถึงแม้จะมีโซเดียมฟลูออไรด์แต่ก็มีในค่าที่แบบว่าน้อยเกินไปหรือบางยี่ห้อเนี่ยไม่ระบุจำนวนค่าเลยวันนี้นะครับผมจะเอาข้อมูลในเรื่องของยาสีฟันที่มีโซเดียมฟลูออไรด์เนี่ยมาบอกกันเพราะว่ามีทันตแพทย์หลายคนนะครับก็ตรวจคนไข้ที่มาตรวจฟันเนี่ยปรากฏว่าฟันเนี่ยขาวสะอาดก็จริงไม่มีคราบก็จริงแต่มีฟันเนี่ยผุเป็นจำนวนมากแล้วพอถามจากคนไข้ไปว่าใช้ยาสีฟันอะไรเนี่ยพอคนไข้บอกยาสีฟันยี่ห้อนั้นมาปรากฏว่าจริงๆแล้วเป็นยาสีฟันที่ไม่มีโซเดียมฟลูออไรด์หรือมีโซเดียมฟลูออไรด์ที่แบบน้อยมากๆวันนี้นะครับก็เลยเอาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโซเดียมฟลูออไรด์ที่อยู่ในยาสีฟันเนี่ยมาบอกกับทุกคนอ้างถึงคำชี้แจงประกาศจากกระทรวงสาธารณสุขจากเดิมที่อนุญาตให้ใช้สารดังกล่าวคือสารประกอบโซเดียมฟลูออไรด์เนี่ยให้ได้ไม่เกิน 1,100 ppm และให้สามารถใช้ได้สูงสุดไม่เกิน 1,500 ppm เนื่องจากมีหลักฐานในการวิจัยในประเทศไทยพบว่าปริมาณฟลูออไรด์ที่เพิ่มขึ้นและใช้ในเครื่องสำอางในปริมาณที่สูงขึ้นไม่เกิน 1,500 ppm มีประสิทธิภาพในการป้องกันฟันผุฉะนั้นในคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับยาสีฟันที่มีโซเดียมฟลูออไรด์ในปริมาณ 1,000 ถึง 1,500 ppm เผื่อทุกคนจะไปเลือกใช้กันและขอบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะครับใครที่สนใจยาสีฟันที่ผมเอาข้อมูลมาบอกเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดในการลิงก์ไปซื้อสินค้าทางด้านล่างนะครับใครสนใจตัวไหนก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยยาสีฟันตัวแรกนั่นคือ Dentiste Anti Cavity Max Fluoride ตัวนี้นะครับจะมีโซเดียมฟลูออไรด์อยู่ที่ 1,500 ppm ยาสีฟันตัวที่ 2 Systema Ultra Care and Protect ตัวนี้ก็จะมีฟลูออไรด์อยู่ที่ 1,500 ppm เช่นเดียวกันยาสีฟันตัวที่ 3 Fluocaril สูตร 40 plus Nature Care ตัวนี้นะครับก็จะมีฟลูออไรด์อยู่ที่ 1,480 ppm ยาสีฟันตัวที่ 4 Sensodyne Multi Care ตัวนี้จะมีฟลูออไรด์อยู่ที่ 1,450 ppm ยาสีฟันตัวต่อไปก็เหมาะสำหรับเด็กเลยนะครับยาสีฟันโฮโฮเอมุตัวนี้มีฟลูออไรด์3เท่าคือ 1,500 ppm ยาสีฟันตัวต่อไป Good Aid Hyper Salt ตัวนี้จะมีฟลูออไรด์สูงถึง 1,500 ppm และยาสีฟันตัวต่อไป Gum Ortho ตัวนี้จะมีฟลูออไรด์อยู่ที่ 1,490 ppm ยาสีฟันตัวต่อไป Lion Clinica ฟลูออไรด์สูตร Advantage ตัวนี้น่าจะนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ จะมีฟลูออไรด์อยู่ที่ 1,450 ppm ยาสีฟันตัวต่อไป Colgate Total Advanced Fresh ตัวนี้ก็จะมีโซเดียมฟลูออไรด์อยู่ที่ 1,450 ppm ยาสีฟันตัวต่อไป Oral-B Fast White ตัวนี้จะมีโซเดียมฟลูออไรด์อยู่ที่ 1,450 ppm ยาสีฟันตัวต่อไป Curaprox Enzycal ตัวนี้มีฟลูออไรด์อยู่ที่ 1,450 ppm ยาสีฟันตัวต่อไปดร.พงเป็นยาสีฟันสมุนไพรยุคใหม่นะครับ ผสมฟลูออไรด์ 1,500 ppm ยาสีฟันตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือ Auto d e n e c ตัวนี้นะครับก็จะมีฟลูออไรด์อยู่ที่ 1,500 ppm ซึ่งในท้องตลาดทั่วๆไปก็ยังมีอีกมากมายนะครับสำหรับยาสีฟันที่มีค่า ppm สูงแบบนี้นะครับแต่ก็อย่าใช้ที่มีค่าฟลูออไรด์เกินกว่านี้นะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดฟันตกกระได้แต่ข้อควรสังเกตก็คือว่าบางแบรนด์บางสินค้าเนี่ยก็ไม่มีค่าฟลูออไรด์เนี่ยระบุไว้ว่ามีหรือไม่มีหรือแม้กระทั่งบางแบรนด์นะครับระบุว่ามีส่วนผสมของโซเดียมฟลูออไรด์แต่ก็ไม่ระบุว่ามีกี่ ppm ฉะนั้นก็ควรจะเลือกซื้อนะครับเลือกใช้ยาสีฟันที่เขาบอกค่าโซเดียมฟลูออไรด์เนี่ยเป็นระบุเป็นค่า ppm ให้เราได้ทราบจะดีกว่าเพื่อเวลาเราแปรงฟันนะครับดูแลฟันเราเนี่ยเราจะได้มีโซเดียมฟลูออไรด์เนี่ยมาปกป้องฟันของเราด้วยเพื่อให้ไม่เกิดฟันผุในอนาคตแต่ถึงจะมีโซเดียมฟลูออไรด์ในค่ามาตรฐานหรือมีค่าสูงเนี่ยก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะช่วยให้เราเนี่ยฟันเราไม่ผุฉะนั้นเนี่ยการแปรงฟันอย่างสม่ำเสมอและการแปรงฟันอย่างถูกวิธีเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้ฟันเราไม่ผุด้วยอย่าลืมกลับไปตรวจดูยาสีฟันที่บ้านคุณว่าที่ใช้อยู่ทุกๆวันเนี่ยมีโซเดียมฟลูออไรด์หรือเปล่าหรือมีในค่าที่เป็นมาตรฐานหรือเปล่านะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับในการใช้ยาสีฟันในการแปรงฟันในการดูแลรักษาฟันนะครับและในคลิปหน้าWhereIsSaraจะนำข้อมูลอะไรมาบอกกันอีกก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับเวลามีข้อมูลใหม่ๆคุณจะได้ไม่พลาดในการรับชมครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ